ถามพี่แนนได้เลยนะคะลูกตามพี่แนนไปค่ะ ชิงโชว์เลยชิงโชว์
ตอนนี้เราอยู่กันในโซน ผลไม้นะครับ อยู่ที่ร้าน 78 เฟรชฟรุตด้วยนะครับผมมีชื่อเบอร์โทรตามนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางร้านมากที่ แจกแตงโมนะครับ ให้กับเด็กๆด้วยนะครับ คนละ1ชิ้นไปเลยนี่นะครับ โอ้ สุดๆ กินน้ำสำราญ และนี่ก็คือร้านทองขาวนะครับ มาเพิ่มทรัพย์นะครับ โดยเจ๊แหววด้วยนะครับ ต้องขอบคุณทางร้านที่ มอบนะครับ แก้วมังกรให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะครับโอ้ สุดๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ และก่อนที่เราจะมาที่ตลาดผลไม้กันนี้นะครับ ก่อนนี้เราไปกันที่ตลาด ผักนะครับแล้วก็ดอกไม้ด้วยนะครับ เด็กๆก็จับจ่ายซื้อดอกไม้กันมาต้นไม้กันมาคนละ1ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันในห้องเรียนอีกทีนึงครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าใครจะซื้อต้นอะไรมาบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ อิ่มหนำกับแตงโมอยู่นะครับ ดูครับเด็กๆกำลังทานแตงโมที่ทางร้านให้มาอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุกไหมสนุกนะ
ตอนนี้เราอยู่ตลาดไทยค่ะ ตอนนี้จะโซนนี้จะเป็นโซนผลไม้นะคะ จะเป็นโซนของน้องอนุบาลหนึ่งซึ่งเรียนโครงงานเรื่องผลไม้นะคะ วันนี้ โอ้โห สนุกมาก เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ในการเดินตลาดส่งออกผลไม้ที่ใหญ่มากในเมืองไทยนะคะ
เมื่อกี้ครับพี่ได้ครับเมื่อกี้พี่ได้อะไร
สุดยอด
ดี
แตงโมค่ะ มีแก้วมังกรฟรีด้วยค่ะ2เข่งอยู่ในรถแล้วเรียบร้อยตอนนี้นะคะ
เยี่ยม
สุดยอด
นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านทศกรเทพนะครับจำหน่ายลำไยผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะครับขอบคุณที่มอบนะครับลำไยนะครับ ให้กับเด็กๆด้วยกลับไปทานในวันนี้นะครับผมโอ้โหหลายถุงเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่ตลาดไทยนะครับผมทศกรเทพ
ปากกัดนะ
นี่ก็เป็นการแจกลำไยฟรีๆจากทางร้านนะครับผม
เป็นลำไยอีดอนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วค่ะ หวานเจี๊ยบค่ะ ลำไยอีดอค่ะ จากเชียงใหม่สุดยอด